จากจะมีการซ้อมแผนโจรปล้นธนาคารแล้วนะครับเรื่องของภัยพิบัติจังหวัดน่านก็เตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันครับซึ่งได้มีการซ้อมแผนปฏิบัติการทดสอบสมรรถภาพการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและด้านทรัพยากรธรรมชาติครับ พันเอกพงศิริพงษ์อริยมงคลหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าวร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดูพงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านทำการซ้อมแผนอาสาสมัครป้องกันบรรเทาสาธารณภัยทดสอบสมรรถภาพการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและด้านทรัพยากรธรรมชาติเน้นการปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนโดยนำแนวทางการแก้ไขปัญหามาเป็นแนวทางการฝึกซ้อมก่อนเกิดเหตุภัยพิบัติจะดำเนินการอพยพราษฎรและแจ้งเตือนภัยก่อนนะครับโดยใช้เครื่องมืออุปกรณ์แจ้งเตือนต่างๆระหว่างเกิดเหตุการณ์ส่วนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนจะเข้าช่วยเหลือราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหลังผ่านวิกฤตผ่านพ้นภัยพิบัติจะทำการฟื้นฟูในรูปแบบไหน
กิจกรรมการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มีความเหมาะสมมากขึ้นกว่าที่เคยปฏิบัติมาค่ะ แล้วก็เพื่อช่วยเหลือราษฎรให้สอดคล้องกับโครงการกำกับติดตามและประเมินผล แผนตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนนะคะ ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมซักซ้อมกันแบบ